สวัสดีเนาะ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง Max-z Naim นั่นเอง ซึ่ง ในวันนี้เรามาหาที่ลับในบ้านใหม่เนาะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันในบ้านหลัง นี้เนาะ ก็เป็นบ้านหลังนี้เลย ชั้นแรกที่ทุกคนสังเกตอยู่เป็นไฟนั่นเอง นั่งเล่นๆ และมีรูปให้สะสมด้วยนะ เอาตรงนี้ดีกว่า สวยดี ตรงนี้นั่งได้นะ และตรงนี้เปิดเพลง เปิดเพลงได้ไหม ได้ยินละ แป๊บนะ ขอคุยกับเพื่อนแป๊บ ขอเวลานะทุกคน ก็จะมาอยู่ในโซนนี้เนาะ เป็นโซนดูทีวีนั่นเอง ว้าว สวยมากๆ ว้าว เราปิดทีวีได้ไหมเนี่ยอ่ะ ไดโนเสาร์สีเขียว แบบนะ นี่นี่นี่ ต่อไป เราตั้งเป็น ตัวนักมายากลเนาะ ก็ที่ตัวนักมายากลมาจากบ้านท่อมน้ำแข็ง ส่วนตรงเนี้ย เป็นตุ๊กตาตัวนี้มาจากบ้าน วี ไอ พี ส่วนอันนี้ เราก็เคยถ่ายรวมกับที่ลับอันก่อนแล้วเนาะ ส่วนอันนี้ ก็ประมาณ อันนี้ก็มาจากที่ลับ E R E A E เนาะ ก็คือ ตรงนี้เป็นห้องครัว แบบนะทุกคนเพื่อนอยากได้คอลเลกชัน ก็เหมือนเพื่อนจะออกแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นห้อง นั่งเล่นๆวอาหารเนาะ ตรงนี้คือทางหลังบ้าน และเราก็ เข้ามาปุ๊บก็จะมาเจอกับห้องน้ำเนาะ อ่างอาบน้ำ ส่วนตรงนี้ มันก็จะเป็น ห้องนอนเนาะ มีตู้ด้วย ต่อไป เราไปชั้นสองกัน ชั้นสองเนาะ ขึ้นมา มาตรงนี้ ก็จะเป็นห้องนั่งเนาะ ห้องนั่งเฉยๆ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนั่นเอง ห้องอาบน้ำ อาบน้ำได้นะทุกคน ก็คือต่อไปเนี่ยก็ ตัวคน ห้องนี้เป็นห้อง นอนนั่นเอง นอนได้นอนดีเลย นอนสบายแน่ ใช้คอมพิวเตอร์ ทำงาน ต่อไปห้องนี้นี่ ต่อไป ตรงนี้ก็ระเบียงเนาะ ระเบียงสวยมากนะ ตรงนี้ก็คือห้องคุยกับเพื่อนเนาะ นั่งคุยดูวิวอะไรอะ แบบนะ ขอพาเพื่อนไปหาคอลเลกชันก่อน ก็ต่อไปเนี่ยเรามาชั้นสามเนาะ ชั้นสาม ก็จะมาเจอกับตรงนี้เนาะ นั่งชิลได้ แล้วถ้าถามว่าเอ๊ะ ที่ลับอยู่ตรงไหน ขั้นแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยเดินมาตรงนี้ อย่างที่สองเนี่ยทุกคนจะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ ทุกคนเนี่ยเดินไป อย่างที่สามเนาะ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคน อย่างที่สี่ก็อยู่ตรงใบไม้ตรงนี้เนาะ ส่วนอันที่ห้าเนี่ยก็อยู่ด้านล่างนี้เลยเนาะ อันที่หกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ พอจะอันที่หกปุ๊บก็จะมีสี่เหลี่ยมสามเอ๊ะสามเหลี่ยม เข้าไป เราต้องหาวิญญาณห้าวิญญาณ อันแรกอยู่นี่ละ อันสอง แป๊บ เราก็มาเจอเนาะ กับน้อนตัวนี้นะ ต่อไปก็ ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยอยู่ตรงใกล้ประตูนะ แล้วก็พอเข้าประตูปุ๊บ เดินมาฝั่งขวา ที่หญ้าแต่ละอันมันอยู่ตรงนี้เนาะ อันต่อไปก็ อันนี้เนาะ ยกอันนี้เลย ต้องยกทีละอัน ส่วนอันสุดท้ายอยู่ไหน อันสุดท้ายลงมาเลย ลงมาไหม ไม่ใช่ อุ้ยนี่นี่ ก็มา ตรงเนี้ยใต้เนี้ยมันเจอละ แล้วก็เจอของขวัญละ หยิบมา อู้ได้บ้านเดิมอ่ะ อย่างน้อยก็ได้ดาบมา ดาบ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ทุกคน นี่ อุ้ย ได้เดิมอีกแล้ว เพื่อน เพื่อนได้สามอัน ต่อไป ออกมานะ ไอ้ <laughs> ตายตาย เป็นบ้านหลังใหม่เนาะ ใกล้ๆบ้านหลังที่เราเคยรีวิวไป เป็นบ้านหลังนี้เนาะ ก็ตอนนี้เนาะ ไม่รู้ว่า บ้านต่อไปที่มันอัปเดตมา ก็คือเป็นบ้านหลังใหม่นั่นเอง แต่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย